หมอแจ็คครับน้องผมมันเป็นโรคเอ๋อครับพี่แจกยาแก้โรคเอ๋อให้มันนะครับเดี๋ยวผมติดโรคเอ๋อ 2,000 บาทครับรับยาช่อง3ต่อไป
ผมโดนลุมแล้วในเซิร์ฟผมเจอโรคเอ๋อทำไงดีครับหมอ
ออกเซิร์ฟ คนต่อไป
เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันเนี่ย
วันนี้คนก็เยอะเกินแม่งเหนื่อยชิบหายเลย เอ้าใครโทรมาวะ
ฮัลโหลแจ็ค
ว่า
ยานี่มันกินหลังอาหารปะ
มันต้องกินหลังอาหารอย่าบอกนะว่าไอ้บ๊อบมันไม่ได้กินหลังอาหารนะ
อ้าว
เว้ยฉันตายอีกแล้ว
เข้ามาได้ โอ้จำปาเองเหรอมีธุระอะไรอะ
วันนี้หัวหน้าเข้าเวรที่โรงพยาบาลที่อื่นนะคะ พอดีที่นั่นคนไม่พอค่ะ
แล้วเข้าถึงกี่โมงอะ
2 ทุ่มถึงตี 5ค่ะ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
1 ทุ่มแล้วค่ะหัวหน้า
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะแล้วจำปาส่ง location มาที่โทรศัพท์ผมเลย ทำไมทางมันแปลกๆวะคุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่าหรือบางทีการอยู่คนเดียวคุณอาจจะโดนหลอกอยู่แล้วคุณเชื่อเรื่องลี้ลับไหมเรื่องที่ผมกำลังพูดถึงคือ skinwalker ภายในป่ามันก็คือพ่อมดที่แปลงร่างเป็นสัตว์ เฮ้ยทำไมมันมีแต่ป่าวะโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ยต้องโทรหาจำปาละ เจอแล้วโอ้ยเหี้ยอุ้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ ทางแยกแล้วมันต้องไปทางซ้ายหรือขวาวะเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรโทรหาจำปาก็ได้
ว่าไงคะหัวหน้า
ฮัลโหลถึงทางแยกแล้วอ่ะมันต้องไปซ้ายหรือว่าขวา
น่าจะซ้ายนะ หัวหน้าลองดูป้ายข้างทางสิคะ
อ๋อโอเคโอเคป้ายอยู่ข้างทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จำปาจำได้ไหมว่าล่าสุดจำปาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ฉันจำได้ว่าฉันเลี้ยวซ้าย นะคะ
ใช่เหรอ โอเคขอบใจที่บอกนะไปหาน้ำมะนาวดื่มเถอะจำปา
หัวหน้าอะไรนะคะ
แค่นี้แหละเดี๋ยวไปไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนนะคะหัวหน้าฉันมี
ออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง มีใครตามมาปะวะไม่มีกูรีบเข้าแล้ว เฮ้ยถึงสักทีแล้วอะไรเนี่ยกระดาษอะไรวะเชื่ออะไรวะเนี่ยกฎการเข้าเวรโรงพยาบาลหนองกีปัญญาอ่อนกูไม่อ่านหรอก โอเคกูอ่านก็ได้
แน่นอนว่าโรงพยาบาลนี้คนไข้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่คนของเราที่เคยทำงานอยู่ที่นี่มีธุระด่วนเราเลยเชิญคุณมาทำงานนี้แทนนะกฎข้อที่1ห้ามไปนั่งเก้าอี้2ตัวที่มีรูปอยู่ด้านบนเด็ดขาดผมคิดว่าเจ้าของเก้าอี้ไม่น่าจะให้ใครมานั่งง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งจะดีกว่ากฎข้อที่2ถ้าคุณต้องการเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายหลังจากก้าวขาเข้าห้องน้ำแล้วคุณมีเวลาทำธุระแค่1นาทีเท่านั้นเมื่อคุณทำธุระเสร็จแล้วรีบออกมาจากห้องน้ำเลยด่วน
มึงบ้าวะเนี่ยเข้าห้องน้ำแค่1 นาทีเนี่ยกูปวดขี้นะเดี๋ยวกูจะลองเข้าห้องน้ำดูดิ ลงตูด It's raining taco เอ้ยตอนเคี่ยวกดมานั่งอ่านดีกว่าสนุกดีวะไหนดูสิกฎข้อที่3
ช่วงเวลาตีหนึ่งจะมีคนไข้ที่เป็นคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งเข้ามาในโรงพยาบาลแน่นอนว่าคุณห้ามตอบเขาเด็ดขาดสิ่งที่คุณต้องทำคือยืนรอเฉยๆแล้วรอเขาจากไปกฎข้อที่4หากคุณเดินผ่านแจกันแล้วบางครั้งแจกันมันหายไปนั่นคือหน้าที่ของคุณที่คุณต้องออกตามหาแจกันนั้นแล้วมาวางที่เดิมแจกันนั้นสำคัญมากๆเลยนะรีบหามันแล้วรีบกลับมาวางไว้ที่เดิมไม่งั้นคืนนี้คุณอาจไม่รอดกฎข้อที่5
อ่ะอ่านต่อเลย
ช่วงเวลาตีสองจะมีเด็กเข้ามาขอยาคุณให้คุณเดินไปทางขวามันจะมีห้องเก็บยาอยู่แล้วเข้าไปในนั้นฉันวางยาไว้บนโต๊ะให้นายแล้วนะรีบเอายาแล้วรีบออกมาจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดเลยและนำไปมอบให้กับเด็กคนนั้นแล้วคุณจะปลอดภัย
เสร็จแล้วกูอยู่มาเกิน1 นาทีไม่เห็นจะเจออะไรเลยเนี่ย จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไรไอ้เหี้ยทำไมจุ๊บเหม่งไอ้เหี้ย เร็ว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  กูรอด แปลกๆว่ะ ชัดเจนละ โอ้อยู่นี่เอง มานี่มา อ้าว อะไรวะ เรียบร้อย อยู่ไม่นิ่งใช่ไหม กวนส้นตีนดีนัก
กฎข้อที่ 6 ถ้าคุณบังเอิญหิวขณะเข้าเวรอยู่ แน่นอนว่าด้านนอกเนี่ยมันมีตู้กดขนมอยู่นะ แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันขอทนหิวดีกว่าที่จะไปกดตู้ด้านนอกนะ กฎข้อที่ 7 ถ้าคุณบังเอิญเจอคนที่หน้าคล้ายคุณ หรือว่าเป็นคุณอีกคนหนึ่ง ให้คุณทำการไล่เขาออกจากโรงพยาบาลนี้โดยด่วน ห้ามปล่อยให้เขาเข้ามาภายในโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด
นี่พ่อหนุ่มฉันขอยาแก้แพ้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย
หน้าเธอไม่คุ้นเลยนะเนี่ยมาใหม่เหรอ๋หรือว่าไงเนี่ย
อ อตีหนึ่ง
เสียงอะไรอ่ะ นี่ ฉันขอยาหน่อย เฮ้ย เด็กสมัยนี้ อะไร
<laughs> อ่านต่อ
กฎข้อที่ 8 ช่วงเวลาตี 3เป็นต้นไป คุณอาจจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แล้ว ให้เดินไปทางขวา คุณจะเห็นห้อง CI091 แน่นอนว่าด้านข้างห้องเนี่ย ฉันวางวิทยุไว้ให้แล้ว ให้คุณเปิดเพลงกล่อมที่มีชื่อว่า Tiptoe บางทีคุณอาจจะกลัวเพลงนี้ไปตลอดชีวิตของคุณเลยก็ได้นะกฎข้อที่ 9 ช่วงเวลาตี 4ฉันอยากจะให้นายไปทำความสะอาดห้องเก็บศพหน่อยนะ ห้องมันจะอยู่ใกล้ๆกับห้อง CI091 และกฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่ 10 ตลอดเวลาการเข้าเวรของนาย นายห้ามหลับเด็ดขาด เขาจ้องจะเอาชีวิตนายอยู่ถ้านายหลับ ถ้าเวลาถึงตี 5แล้วนายรีบออกจากโรงพยาบาลที่นี่เลยนะ ก่อนที่พระอาทิตย์มันจะขึ้น โชคดีสำหรับการเข้าเวรครั้งนี้
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นดีกว่า อุ้ย โอ้เอายางั้นเหรอ โอ้รอแป๊บนะ ใช่นี่ตี 2แล้ว รออยู่ตรงนี้แป๊บนะ ทางนี้ไม่น่าจะออกได้งั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางนี้มันก็ออกได้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห ห้องอย่างมืด ไม่มีอะไรหรอก แค่เอายาแล้วก็ไป อีกแล้วเหรอ มันต้องมีตัวเหี้ยอะไรโผล่ นี่นะยา อ่ะ ฉันเอามาแล้ว โอ้ ใจเย็นสิ โอ้
ขอบคุณนะ
ว้าว สงสัยต้องออกไปกดตู้ขนมด้านนอกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กูหยอดเหรียญไปแล้ว ไหนขนมกูว่า ตู้แม่งแดกตังค์หรือไงวะ ใครสะกิดวะ นี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตี 3:14อีกไม่นานก็คงจะมีเสียง เด็กร้องไห้ ห้องนี้สินะ อุ้ยเชี่ยมาจะเปิดเพลงให้ฟัง ดูโทรศัพท์ดีกว่า
If you see another person that looks identical to you, run away.
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครวะ
ให้คุณทำการไล่เขาออกจากโรงพยาบาลนี้โดยด่วน
เอาเฮ้ย เฮ้ยหยุด ไป ตายเปล่าวะเฮีย ไม่ง่วง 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 ใครทักมาวะ แล้วตอนนี้ได้เวลายังวะ โอ้ไม่นะนี่มันตี 4แล้ว กูต้องไปทำความสะอาดห้องเก็บศพแล้ว เฮ้ยห้องนี้สินะที่กูไม่อยากเข้าไปเลย เอาหน่อยนะแจ็คแค่ถูห้องแล้วก็ออกไปเอง อีกแป๊บเดียวก็จะตี 5แล้วเนี่ย ดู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 อะไรวะ ไม่น่ามีอะไร กูไม่อยู่เลยเฮีย อุ้ย ไอเชี่ยใครรถชนเมื่อกี้วะ โชคดีนะที่ไม่ใช่กูอะ EditMeis ร้านรับฟาร์มขาย Robux รับกด game pass รับทำเผ่า V4 ดึงคันโยก ขายผลปีศาจไม่ถาวร ลิงก์ใต้คลิปเลย เหนื่อยชิบหายทำคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ด้วย